สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็แนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทาง เลขเด่นตารางนะครับผมงวดประจำวันที่ 27 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับผมเนาะที่เพิ่งเข้ามานะครับหรือว่าเป็นเพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะเจอบ้านคุ้มทองนาคานะครับใครเข้าไปแล้วขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับแนวทางหวยฮานอยของเรา ก็ทั้ง2สูตรนะครับเมื่อวานนี้เดินไม่ดีนะครับพี่ๆต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ผลที่ออกนะครับเฉพาะกิจนะครับ840 กับ 21 นะครับของเรามาเข้าในวิ่ง 1 แล้วก็ประกบคู่ 1 2 2 1 นะครับในรอบเฉพาะกิจ นะครับผม ส่วน0เนี่ยในตารางก็ผมให้ 9010 เนาะนะครับออก 40 ซะงั้นนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ525 กับ 96 นะครับผมของเรามาเข้าวิ่งรุ่นที่ 9 นะครับเพราะว่า 96 ผมไม่ได้เจาะไว้ให้นะครับ เข้าไปที่ 96 นะครับผม สายรูดนะครับอันนี้สายรูดนะครับสายเจาะไม่โดนนะครับ แล้วก็ปกตินะครับ360 กับ 40 นะครับของเราไม่มีเนาะเลขตารางก็ไม่มีนะครับเน้น 90 ออก 60 นะครับ VIP นะครับ560 กับ 84 นะครับผม ก็ของเราก็เหมือนเดิมเนาะเน้น 90 ออก 60 นะครับออกตัวเดิมซ้ำกันหลายคู่อยู่นะครับ อันนี้ 60 60 เนาะ40 40 นะครับผม ก็เมื่อวานนี้เลขตารางเราก็ถือว่ามาในตัวเด่นนะครับพี่ๆแต่ว่า ตัวประกบคู่นะไม่มานะครับเมื่อวานถ้าเกิดมีเลข6เนาะของเราก็ยังจะเข้านี่นะครับ เข้าตรงนี้ด้วยนะครับผมเนาะถ้าเกิดมี6นะครับ น่าเสียดายนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับเช่นเคยนะครับฝากคำเตือนทุกครั้งเลยนะครับตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ตารางวันนี้นะครับขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนก็แล้วกันนะครับพี่ๆ ผมให้นะครับไปที่เลข 1 0 2 นะครับ 6 7 และก็ 9 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเลขตาราง ประกบคู่ นะครับในชุดเด่นนะครับวิ่งรูด ผมให้วิ่งไปที่ 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 นะครับสลับโค้งสุดท้ายนะครับ ประกบคู่นะครับ 1 0 12 16 19 70 72 76 แล้วก็ 79 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ที่ผมเน้นเจาะให้นะครับพี่ๆ ลองมองในเลขตารางได้นะครับเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับก็มีหลายคู่ที่ผมไม่ได้จับให้นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมให้ไปที่ 16 19 76 72 นะครับพี่ๆ หลักร้อยนี่ผมให้ไปที่เลข2นะครับหลักร้อย 216 นะครับ 272 นะครับพี่ๆ นี่เลยตามนี่เลยนะครับสลับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะมัดรวม4นอยก็ขอให้มาเด้งๆปังๆตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะครับพี่ๆขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับจากพี่ๆหลายท่านเลยนะครับ ใครที่รอติดตามแนวทางนะครับ ในลาวสามัคคีนะครับลาวสามัคคี VIP นะครับแล้วก็ หวยลาว VIP เนาะเดี๋ยวจะรีบลงให้พี่ๆ FC นะครับบางวันนะครับผมติดธุระนะครับไม่ได้ลงให้เนาะก็มีพี่ๆหลายท่านขอมาผมก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับจะพยายามนะครับลงให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับทุกๆวันเลยนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามแนวทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ